ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีได้กำชับบรรดารัฐมนตรีให้ทำงานด้วยความพร้อมและเต็มประสิทธิภาพก่อนที่จะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำชับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแม้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้งแต่ภารกิจหน้าที่ความเป็นรัฐมนตรีจะต้องบริหารราชการด้วยความพร้อมและเต็มประสิทธิภาพนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้กำชับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของทหารที่ยังไม่ได้รับค่าเยียวยาในส่วนต่างๆซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นอาจจะมีข้อจำกัดอุปสรรคต่างๆกันโดยขอให้กระทรวงกลาโหมสั่งการไปยังหัวหน้าหน่วยต่างๆให้ทำหน้าที่ให้คำแนะนำหรือเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาให้ได้รับเงินเยียวยาโดยเร็วและครบถ้วนและให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกำชับไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอที่ครอบครัวอาศัยอยู่เร่งสรุปดำเนินการเยียวยาโดยเร็วเช่นกันนายกรัฐมนตรียังให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางการเมืองและการเตรียมพร้อมเข้าสู่โหมดเลือกตั้งโดยเน้นย้ำเรื่องการเคารพกติกามารยาททางรัฐสภาและสิทธิของประชาชนเป็นสำคัญนายอนุทินปฏิเสธเรื่องของการตั้งเป้าตัวเลขสสล่วงหน้าแต่ระบุว่าพรรคอันดับหนึ่งต้องได้สิทธิ์ก่อนสามารถรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาก็ถือว่าจบและจะยังไม่พูดเรื่องการจับขั้วรัฐบาลจนกว่าผลคะแนนจะนิ่งเพราะการพูดก่อนผลออกมาถือเป็นการไม่ให้ความเคารพต่อเสียงของประชาชนนายกรัฐมนตรียังเผยนะครับว่าในวันที่แปดกุมภาพันธ์ซึ่งจะเป็นการเลือกตั้งนั้นนายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่บ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์และจะยังคงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับรวมทั้งตระเวนไปบริเวณจังหวัดรอบๆเพื่อติดตามการใช้สิทธิ์ของประชาชนด้วยครับคุณณภัทรครับ